Eng Channel สวัสดีค่ะ Club Friday The Series ตอน โซ่ทองคล้องใคร เมื่อความรักเจ็ดปีของครอบครัวสุขสันต์ที่ดูจะราบรื่นสมบูรณ์แบบ ระหว่างดอมและดิวที่มีลูกสาวสุดน่ารักอย่างเดียน่าเป็นโซ่ทองคล้องใจ สร้างสายใยรักให้ทั้งสองดูมีความสุข แต่ชีวิตที่ดูราบรื่นมีความสุขก็เริ่มจะสะดุด เมื่อเกวลินเมียลับอีกคนที่ดอมพยายามปกปิดเอาไว้ ได้ดันมาอยู่ใกล้กัน เมื่อเกวลินย้ายแก้มยุ้ยลูกสาวของตัวเอง มาเรียนที่โรงเรียนเดียวกับลูกของดิว ทำเอาคนกลางอย่างดอมเริ่มไม่สบายใจ เพราะกลัวโลกอีกใบที่ตัวเองซ่อนไว้จะถูกเปิดเผย ดิวเมียหลวง และเกวลินเมียอีกคน ผู้หญิงสองคนที่พยายามทำทุกอย่าง เพื่อรั้งผู้ชายที่ไม่รู้จักพออย่างดอม เพราะเชื่อว่าการมีลูกจะเป็นโซ่ทองคล้องใจ และผูกมัดผู้ชายอย่างดอมไว้ ไม่ให้ทอดทิ้งพวกเธอ ดิวเมียหลวง ที่เริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยการมีลูก และความหวังว่าสามีจะเปลี่ยนจากผู้ชายเจ้าชู้มาเป็นพ่อที่แสนดี เกวลินเมียอีกคนที่ต้องการจะเป็นที่หนึ่ง และไม่อยากโดนทอดทิ้งอย่างไร้ค่า เธอจึงพยายามทำทุกทางที่จะมีลูกกับเขาบ้าง เมื่อความรักเจ็ดปีของครอบครัวสุขสันต์กลับต้องพังทลาย เพราะการแย่งชิงที่ไร้ความหมาย ดิวเริ่มมีเซนส์แปลกๆกับดอม รู้สึกถึงความไม่เชื่อใจ รู้สึกเหมือนดอมมีใครแอบซ่อนอยู่ จนกระทั่งดิวได้เห็นหลักฐานบางอย่าง ที่เกวลินเมฆคนที่พยายามจะเปิดเผย ทั้งนาฬิกา ต่างหู และผ้าพันคอ ที่เธอกับเกวลินต่างมีเหมือนกัน นั่นยิ่งทำให้ดิวมั่นใจมากว่า สิ่งที่เธอสงสัยก่อนหน้านี้ ว่าดอมแอบนอกใจเธอ มันคือเรื่องจริง แถมเป็นคนที่เธอรู้จักและยังสนิทสนมเป็นเพื่อนกับลูกของเธออีก เธอเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมด จนรู้แล้วว่าที่เกวลินพาแก้มยุ้ยมาเรียนที่โรงเรียนเดียวกับลูกของเธอ และพยายามทำให้แก้มยุ้ยมาสนิทสนมกับเดียน่า ก็เพราะเกวลินจงใจต้องการจะให้เธอรู้ความจริง ว่าดอมเป็นพ่อของแก้มยุ้ย เดียน่ามีพ่อคนเดียวกับลูกสาวของเธอ ดิวเริ่มตาสว่างมากขึ้น เธอเจ็บปวดใจเป็นที่สุด เมื่อรู้ว่าดอมนอกใจไปมีผู้หญิงคนอื่น ดิวเจอความจริงจากหลักฐานทั้งหมด ที่เกวลินต้องการให้เธอรับรู้มาตลอด แต่ก็ต้องเก็บซ่อนความรู้สึกเจ็บปวดนี้ไว้ เพราะยังมีความหวังว่าดอมจะเปลี่ยนจากผู้ชายเจ้าชู้มาเป็นพ่อที่แสนดี ดิวตัดสินใจคุยกับหมอตั้มที่เป็นจิตแพทย์ของเธอ และเล่าเรื่องที่เธอมั่นใจด้วยหลักฐานที่เธอเห็นจากเกวลินที่พยายามจงใจให้เธอรับรู้เกี่ยวกับดอมทุกอย่างว่าดอมนอกใจเธอแอบซุกเมียกับลูกไว้อีกคน ดิวคิดว่าดอมเขายังอยากมีลูกชายอีกคน และดิวก็จะมีลูกชายให้ดอมให้ได้ ถึงตอนนั้นครอบครัวดิวก็จะแข็งแรง จะไม่มีใครทำอะไรเราได้ ดังนั้นดิวจึงตัดสินใจจะเผชิญหน้าพิสูจน์ความจริงให้มันชัดเจนสักที เมื่อถึงวันงานแสดงที่โรงเรียนของเดียน่ากับแก้มยุ้ย ในวันนั้นดอมได้ไปที่นั่นและไปหาแก้มยุ้ย และเขาให้สัญญาว่าจะมาชมการแสดงของลูกกับเพื่อนๆในโรงเรียนนี้ด้วย ระหว่างที่แก้มยุ้ยไปเข้าห้องน้ำ ดอมก็แอบย่องหนีไป พอแก้มยุ้ยออกมาไม่เจอพ่อของเธอก็ตกใจมาก กรีดร้องลั่นห้องน้ำด้วยความผิดหวังเป็นอย่างมาก เดินร้องไห้เสียใจออกมา เรียกหาดอมไม่หยุด คุณพ่อ คุณพ่ออยู่ไหน จังหวะนั้นดิวก็พาเดียน่าจะไปเข้าห้องน้ำพอดี เมื่อได้ยินเสียงแก้มยุ้ยวิ่งออกมาเรียกหาพ่อของเธอ ด้วยหน้าตาตื่นวิตกกังวล เดียน่าเป็นห่วงแก้มยุ้ยเช่นกัน แก้มยุ้ยโผล่เข้าไปกอดดิวแบบไม่ทันตั้งตัว ดิวตกใจย้อนถามว่าเกิดอะไรขึ้นลูก แก้มยุ้ยกอดดิวร่ำไห้บอกไปว่า คุณพ่อไปไหน ทำไมคุณพ่อทำผิดสัญญา ดิวทำทีถามว่าสัญญาอะไรคะ แก้มยุ้ยจึงบอกว่า คุณพ่อสัญญาว่าจะมาดูแก้มยุ้ยในงานแสดงของโรงเรียนค่ะ ดิวรู้ดังนั้นก็คิดจะทำอะไรบางอย่าง เมื่อเกวลินได้เจอกับแก้มยุ้ยจนได้รู้ว่าดิวกำลังจะเดินเข้าไปหาดอมตรงที่นั่งหน้าเวที เธอจึงต้องรีบตามไปหาดอมเช่นกัน เพื่อจะสร้างสถานการณ์ทำเหมือนบังเอิญว่าเพิ่งรู้จักกัน เมื่อดิวเดินมาเจอดอมที่นั่งอยู่ตรงหน้าเวที ดอมทำสีหน้าตกใจอยู่ไม่น้อย ที่เห็นดิวโผล่มา ดิวก็แซงทำตัวปกติ เข้าไปบอกดอมว่า ดิวพร้อมที่จะมีลูกชายให้คุณแล้วค่ะดอม ดีใจไหมคะ พร้อมกับยื่นเอกสารการตรวจสุขภาพเกี่ยวกับโรคซึมเศร้า ที่ยืนยันว่าเธอสามารถมีลูกกับดอมได้แล้ว ดอมอึ้งไป ทำท่าเหมือนจะดีใจ แต่ลึกๆกลับเป็นกังวลมากกว่า จังหวะนั้นเกวลินก็ทำทีเดินเข้ามายิ้มทักทายทั้งดอมกับดิว ดิวจึงใช้โอกาสนี้ แนะนำดอมสามีให้เกวลินรู้จัก และแซงประชดไปว่า ดีจังเลยอ่ะ คุณเกลได้รู้จักสามีดิวแล้ว ดิวอยากรู้จักสามีของเกลบ้างจังเลยค่ะ เกลแซงตอบกลับไปว่า อีกไม่นานหรอกค่ะ ยังไงคุณดิวได้รู้จักแน่นอนค่ะ จากนั้นเกวลินก็เดินไปนั่งฝั่งขวาข้างดอม ส่วนดิวก็เดินไปนั่งฝั่งซ้ายข้างดอมเช่นกัน เมียน้อยกับเมียหลวงได้นั่งใกล้สามีคนเดียวกัน ดอมพยายามเก็บอาการทำตัวปกติ ทั้งที่ในใจต่างเป็นกังวลอย่างมาก ดิวที่รู้ว่าเกวลินคือเมียอีกคนของดอม ก็ไม่วายทำทีเย้ยหยัน แสดงความรักกับดอม ด้วยการจับมือเขาไว้ ต่อหน้าต่อตาเมียน้อยขี้อิจฉา ที่แสดงสีหน้าหมั่นไส้ออกมาอย่างเห็นได้ชัด และไม่พอใจเมียหลวงอย่างดิว ที่ตั้งใจยั่วโมโหเธอถึงขนาดนี้ แบบนี้ก็แปลว่า ดิวคงรู้ความจริงที่เธอจงใจอยากเปิดเผยแล้ว และในคืนนั้น ดิวก็ตัดสินใจที่จะมีลูกชายให้กับดอม ดอมที่ทำตัวไม่ถูก แต่ก็พยายามจะทำหน้าที่สามีที่ดีกับเมียรัก เขาเข้าไปประชิดตัวเธอ และค่อยๆปลดเสื้อคลุมชุดนอนสุดเซ็กซี่ของเมียรักออกอย่างช้าๆ ก่อนจะเข้าไปเล้าโลม และพากันไปสานสัมพันธ์รักต่อกันบนเตียง ระหว่างที่ดอมเข้าไปจูบดิว แต่ดิวกลับนิ่งลังเลอยู่ในใจ จนสุดท้ายดิวก็ทำไม่ได้ เลยขอตัวเดินหนีออกจากห้องไป ดอมรู้สึกกังวลใจ และหงุดหงิดตัวเองอย่างมาก ที่เห็นว่าดิวคงจะรู้เรื่องของเขาแล้ว ดิวเข้าไปนอนร้องไห้กอดลูกสาวอยู่บนเตียง ในใจเจ็บปวดมาก ทุกข์ใจที่ไม่สามารถทำในสิ่งที่หวังเอาไว้ได้ เธอยังไม่พร้อมที่จะมีลูกชายให้เขา ด้วยสภาพจิตใจที่ยังคงบอบช้ำ เพราะรับไม่ได้ในสิ่งที่สามีทำกับเธอ วันต่อมา ดิวตัดสินใจกลับไปหาแก้มยุ้ยที่โรงเรียน เพื่อต้องการจะพิสูจน์อะไรบางอย่าง ดิวจึงทำทีเปิดรูปในมือถือของเธอ ให้แก้มยุ้ยดู แก้มยุ้ยที่เห็นเข้าก็ตกใจมาก ที่เห็นรูปพ่อดอมอยู่ในมือถือของน้าดิว ดิวแซงย้อนถามไปว่า นี่เป็นพ่อของแก้มยุ้ยเหรอ แก้มยุ้ยตอบออกไปอย่างมั่นใจว่า ใช่ค่ะ พ่อของแก้มยุ้ยเอง คุณพ่อเป็นนักบินค่ะ ความจริงจากปากของแก้มยุ้ย ยิ่งตอกย้ำความชัดเจนที่ดอมพยายามปกปิดมันเอาไว้ แก้มยุ้ยเป็นลูกของเกวลิน ที่ดอมไม่ต้องการจะเปิดเผย และไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับเกวลิน ทั้งยังไม่ได้เซ็นรับรองบุตรให้กับแก้มยุ้ยด้วย ดิวพยายามเก็บความรู้สึกเจ็บปวดนี้เอาไว้ เดินออกมาด้วยความเสียใจ เมื่อรู้ความจริงทุกอย่างสักที แม้ในใจเธอจะเจ็บปวดมากแค่ไหน แต่ก็ต้องเดินหน้าพร้อมสู้เพื่อลูก เธอตัดสินใจไปเคลียร์ใจกับดอม จนได้รับรู้ความจริงอันแสนเจ็บปวดที่เธอคาดไม่ถึง สุดท้ายดิวตระหนักแล้วว่า ความรักเจ็ดปี กลายเป็นจุดจบ แม้จะพยายามทำทุกอย่างเพื่อรั้งผู้ชายที่ไม่รู้จักพออย่างดอม โดยมีลูกเป็นตัวประกัน เพื่อไม่ให้เขาทอดทิ้งเธอ แต่มันก็ไม่เป็นผล ทุกอย่างมันพังทลายลง ความสุขตลอดไปของครอบครัวดิว มันคงไม่มีอยู่จริง ดิวตัดสินใจขอจบความสัมพันธ์กับดอม ด้วยหัวใจที่แตกสลาย และขอใช้ชีวิตอยู่กับเดียน่า ลูกสาวที่รักเธอมากที่สุด จากนี้ไป เธอขอทำทุกอย่างเพื่อลูกให้ดีที่สุดตลอดไป หากสปอยอะไรผิดพลาดไป ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ และพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ